โอ้ตังค์ตั้งเยอะ ว้าว
ไม่ได้นะ สงสารเจ้าของ
เจ้าของอยู่ไหนก็ไม่รู้ จะสนไปทำไม
เขาอาจจะกำลังตามหาอยู่
งั้นยิ่งต้องรีบเลย เงินตั้งเยอะ หาไม่ได้ง่ายๆนะ
จะบ้าเหรอ เขาอาจจะเดือดร้อนอยู่ก็ได้
โอ้ยแม่พระเก็บเงินรีบทิ้งเถอะ
อย่านะ
เอาเงินไปใช้
เอาไปคืน
เอาไปใช้เลย โอ้ยไม่เอาก็ได้
หนูเป็นคนเก็บกระเป๋าเงินพี่ได้ใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ รางวัลของคนดี รักษาความดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ